โยวาซาสวัสดีพี่รุ่นเมกาพี่รุ่นรู่มไปพี่รุ่นชาวชายทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม WWE 2K 25กันนะกับเจ้าตัวเครื่อง ROG a l i n e นะท่านผู้ชมนะเราจะมาดูกันซิว่าเครื่องนี้จะเล่นใน FPS เท่าไหร่นะครับอันนี้ผมปรับภาพต่ำสุดเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะท่านผู้ชมอ่าผมปรับภาพต่ำสุดเลยนะครับมาเออใส่ก่อนแป๊บ,บนึงนี่ปรับให้ดูนะครับออปชั่น ออยู่ตรงไหนวะ Input Setting เออช่างมันคนดูประับพับตามสุดนะครับคนดูกันว่า FPS เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะอเออเออือออย่าไปก่อนนี่นะเอออุ้ยโหอุ้ยเออเออืออผมไม่รู้ท่าอยแร้วคนดูโอ้ยโอ้ยสวยอเออืออนี่แนะนี่แนะสวยจับเพียงครับฟืบโดน จึบ๊บนี่นะผมปรับภาาแบบกลางๆนะท่านผู้ชมนะสวยเหยียบขาอืออืออือวิโห<อ>คนดูโดนสวยหลบได้หลบได้นี่แนะ่โดนนี่ไนะงโชกแสดม็มครับคนดูโอเคอะไรวะนี้อ้าวมันลงไปไหน โดดเชือกได้ไหมคนดูผมขึ้นเชือกได้ไหมเอาว่าเอาว่าขึ้นมาดินี่เน่โชกก่อนเลยอุ้ยโอเคอันนี้เราทำอะไรวะอันี้นี่เน่อุ้ยอุ้ยนี่เน่ตกคืน,น,นครับคนดูมาดิเออ เออนี่แน่มาสิเอออือเอาสิมีโอหีหกหกสิบเอพีเอสนะครับคนดูเล่นได้นะเปเอพีเอสอาร์หนึ่งนะท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโดนคืนครับหมุนติ้วๆเลยกูอีนี้ลกลุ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 กโอ้ยโดนคืนนะครับคนดูเจ็บแล้วตอนนี้ กดตุ่มอะไรวะคนดูอาทีกับไว้สวยมาโอ้โหกดไม่โดนนะทู้ชมนะเรียบร้อยเลยครับผมโดนซุยไปเลยบ้าเอ้ยเรียบร้อยเราเรียบร้อยบ้าแก สกิปครับคนดูเอกซิตรีแมทก่อนนะอย่างนี้เอาไมเอาไมไปเล่นแบบแท็กทีมก็ได้นะท่านผู้ชมนะนี่แท็กทีมก็มีนะแต่ผมเล่นแบบดึงหนึ่งดีกว่ามาเอาไมโลแมนผมชอบเล่นเดร์ล็อกว่าคุณดูโอเค ตบผู้หญิงสักหน่อยนั่นแหละนะมาเลยเพีย้ยนโอเคสคิปซีนครับสคิปซีนฮะไปสโก้ลุยโอ้โห,โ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 ,หโ,โอ้โหโดนโอ้โหโดนคืนโอ้โหโดนโอ้โหโอ้โหเปิดมาโดน,นเล่นเลยคนดู 60 FPS ขึ้นนะท่านผู้ชมนะอันนี้เล่นได้นะครับผมไม่ต้องทดสอบอะไรแล้วจริงๆเล่นได้เลยแหละเออเอาดินี่นี่นี่นนโอ้โห<อ>มาลูกดีลูกดีลูกดีเดี๋ยวล็อกเออช่กหน่อยเพื่อน สวยนี่แน,น่ทีพืนครับมาเนี่ยเออืออออเออืออออเออืออออเออืออจ้ออำจคนดูนี่ออตีตเล่นอย่างงี้แหละคนดูมาเหยียบทั้งวนันเหยียบทั้งวนันนี่แน่สวยจับท่าก่อนนะนี่แน่ตน She's just got to be smart about the way she goes about it in this one. Boom! Strike with a kick. And once again, she's put on the back foot. There's rock just lining him up with that He's heading to the outside. Better watch for the referee's count. Strike. Got it. Got it. The rock diggin' deeper now. Hmm. นี่อาทีกอโดนครับมาเรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนดูผมงงเมื่อกีเอ้เนี่ยผมโดนนี่ไงวะคนดูเออแต่ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ FPS ยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับ 60FPS นะท่านผู้ชมน,นะ นี่เกมนี้นี่ครับซีนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับออประมาณนี้แล้วกันนะครับบินซื้อตัวเครื่องอยู่ด้านล่างเขมเยต้าคลิปนะคไปกดกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โกะก่อนจะกลับมาคลิปหน้าบายจ้าราคาประมาณหนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะมือมนะือสองนะท่านผู้ชมนะมือหนึ่งอยู่ที่ราคามาเจ็ดถึงแปดพันบาทนะครับไปซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โกะก่อนจะกลับมาคลปหน้ยราคามาหนึ่งอยู่ที่หนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งแปดนะครับไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โกะก่อนจะกลับมาคลิปหน้าบายจ้า